เพื่อนๆสามารถสนับสนุน channel นี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Character Profile อีกครั้งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอกาสแบบเดียวกับตัวน้องฮารุนะ ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับน้องฮารุนะด้วย ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากเครื่องครัวประจำชมรมชิมอาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สาวน้อยผู้เป็นมีมตั้งแต่วันแรกๆของเกมท่านหัวหน้าชมรมโภชนาการ Aikiyo Fuuka ฟูกะนั้นเป็นสาวน้อยอายุ สิบหก ปีเกิดวันที่ สามสิบ เมษายน ปัจจุบันน้องเรียนอยู่ชั้นปีที่สองของสถาบันเกเฮนาโดยมีสังกัดก็คือชมรมโภชนาการ และตำแหน่งในปัจจุบันของตัวน้องฟูกะก็คือหัวหน้าชมรมโภชนาการ ฟูกะนั้นเป็นสาวน้อยที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็ก เธอสูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ตัวเธอนั้นเป็นเด็กสาวที่มีผมค่อนข้างยาว ซึ่งตามปกตินั้นฟูกะจะไว้ผมทรง twintail อัตลักษณ์ในฐานะของเด็กเกเฮนาของฟูกะก็คือเขาทั้งสองข้างของเธอ ซึ่งมันมีรูปร่างเหมือนเขาของแพะ ดูเหมือนตัวน้องแกเนี่ยจะเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ ด้วยการเอามันมารวบผมไม่ให้เกะกะในเวลาทำอาหาร คาดว่าต้นแบบของตัวน้องฟูกะนั้นจะเอามาจากบาโฟเมต ไม่ใช่ว่าน้องแกจะไป Storm Gust หรือ Lord of Vermilion ใส่ใครอะนะ แต่ตัวบาโฟเมตเป็นปีศาจที่มีศีรษะเป็นแพะ ซึ่งเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับตัวน้องฟูกะที่ทำหน้าที่เติมเต็มความหิวโหยให้กับนักเรียนเกเฮนา ทางด้านบุคลิก บุคลิกของน้องฟูกะเนี่ยเป็นสาวน้อยที่ดูเป็นมิตร อบอุ่นอ่อนโยน และเป็นเด็กสาวที่ชื่นชอบในความสงบสุข เธอมักจะมีรอยยิ้มที่แสนอ่อนโยนให้กับผู้คนเสมอ เธอมักจะปรากฏตัวพร้อมกับชุดยูนิฟอร์มที่สวมใส่ผ้ากันเปื้อนทับไว้ เรื่องความปรารถนาในความสงบสุขของน้องฟูกะนั้นถึงขั้นที่น้องฟูกะต้องตั้ง status ในโมโมทอล์กเลยว่าขอวันสงบสงบสักวันเถอะได้โปรด ซึ่งมันก็ไม่เคยเป็นจริงแม้แต่วันเดียว แม้ว่าสาวน้อยที่มีชื่อว่าฟูกะจะเป็นเด็กที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็ก แต่เธอเป็นสาวน้อยที่ค่อนข้างแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่สิ ถ้าร่างกายนะใช่ แต่จิตใจของน้องฟูกะนั้นค่อนข้างจะตายด้านไปแล้วมากกว่า และที่บอกว่าตัวเธอนั้นแข็งแรงมากนั้นไม่ได้พูดเกินเลยแต่อย่างใด นั่นเพราะการทำงานทุกวันของเธอนั้นมันหนักมาก เพราะตัวเธอต้องทำอาหารถึง สี่พัน ชุดต่อมื้อ ซึ่งก็ทำเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่เชื่อก็ลองดูสิ ของผมแค่สามคนก็จะตายแล้ว ส่วนความสามารถด้านการต่อสู้ของน้องนั้นค่อนข้างสวนทางกับความสามารถทางด้านกายภาพของเธอ กล่าวคือน้องฟูกะมีความสามารถด้านการต่อสู้ที่ต่ำเนื่องจากเธอไม่ค่อยได้จับปืนต่อสู้ใครสักเท่าไหร่ ตามปกติแล้วนักเรียนที่เข้ามาใช้บริการที่โรงอาหารก็มักจะสร้างความวุ่นวายเป็นประจำ แต่ถึงตัวป่วนทั้งหลายจะอาละวาดซะเละเทะแบบนั้นน้องฟูกะก็ไม่เคยที่จะชักอาวุธประจำตัวขึ้นมาเลยสักครั้ง เพราะเธอให้อภัยนักเรียนเกเฮนาพวกนั้นใช่ไหม ถ้าคิดแบบนั้นแล้วก็ตอบได้เลยว่าเองนะคิดผิดมหันต์แล้ว ส่วนสาเหตุจริงๆนั้นก็คือเธอหยิบมันมาใช้ไม่ทัน ซึ่งส่วนใหญ่ทุกอย่างมันจะจบลงด้วยการระงับเหตุของคณะกรรมการวินัย แต่ถ้าคณะกรรมการวินัยมาไม่ทัน ฟูกะมักจะตกเป็นตัวประกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉันน่ะจับปืนไม่ได้หรอก ก็ถูกมัดอยู่นี่คะ การบุกจับตัวประกันซึ่งเป็นแม่ครัวคนหนึ่งไปสำหรับโรงเรียนอื่นอาจจะไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ แต่สำหรับเกเฮน่านั้น มันกลับเป็นเรื่องที่แม้แต่หัวหน้าคณะกรรมการวินัยอย่างฮินะก็ลำบากใจ เหตุผลก็คือเกเฮน่านั้นมันมีแม่ครัวที่ทำงานได้เพียงคนเดียว การสูญเสียแม่ครัวคนสำคัญไปมันหมายความว่าทางโรงเรียนอาจจะต้องทานข้าวปั้นเพียงอย่างเดียวทั้งอาทิตย์ ส่วนหากจะได้ไปกินที่อื่นก็เกรงว่าจะต้องตามเก็บงานหนักกว่าเดิมอีก เพราะว่านักเรียนของเกเฮน่าแต่ละคนมันก็จี๊ดๆทั้งนั้น ตัวฟูกะนั้นเป็นคนที่เข้มงวดเรื่องความสะอาด นั่นเพราะว่าตัวเธอเป็นแม่ครัว ดังนั้นครัวของโรงเรียนเกเฮน่าจึงมักจะสะอาดอยู่เสมอ แต่ว่าก็มักจะมีคดีลึกลับที่ผู้ตรวจการของเกเฮน่ามักจะป่วยอยู่บ่อยๆ และนั่นทำให้ชมรมโภชนาการโดนตัดงบอยู่บ่อยครั้ง ความสามารถด้านอื่นๆของฟูกะ นอกจากเรื่องการทำอาหารที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมของเธอแล้ว เธอยังมีความรู้เรื่องโภชนาการที่ดีเยี่ยมอีกด้วย ดังนั้นอาหารของเธอนอกจากจะเปี่ยมด้วยความรักที่มีให้กับทุกเมนูแล้ว มันก็ยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย แต่ตามปกตินั้นฟูกะมักจะโดนตำหนิเรื่องรสชาติ สาเหตุมันก็มีสองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ พนักงานหรือผู้ช่วยของเธอนั้นไม่เพียงพอ และจุดที่สำคัญที่สุดก็คือน้องจูริ เรื่องของน้องจูริเนี่ยจะยกยอดไปไว้ที่เนื้อหาของตัวน้องจูริเองก็แล้วกันนะครับ แต่ขออธิบายสั้นๆไว้เลยว่าจูริเป็นคนที่ไม่สามารถอนุญาตให้ทำอาหารได้ แม้แต่ให้คนซุปในหม้อก็ยังทำไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะการสัมผัสของเธอนั้นอาจจะทำให้อาหารรสชาติผิดเพี้ยน ซึ่งถ้าเลวร้ายก็ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว เรื่องต่อมาตัวน้องฟูกะเนี่ยจัดว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการต่อรองราคาสินค้าอีกด้วย แถมดูจากในเนื้อเรื่องประจำตัวของเธอแล้ว เธอมี connection ในวงการวัตถุดิบค่อนข้างเยอะอีกต่างหาก เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับตัวน้องฟูกะ ฟูกะนั้นทำอาหารมื้อละประมาณ สี่พัน ชุด ซึ่งเธอทำคนเดียว เรื่องที่สอง ฟูกะจังติดนิสัยการทำอาหารจำนวนมากจากที่โรงเรียนมา เพราะงั้นหากน้องทำอาหารให้ใครสักคนหนึ่ง ให้เตรียมตู้เย็นใหญ่ๆรอเอาไว้เลย เพราะอาจจะต้องใช้เวลาเคลียร์เป็นอาทิตย์ เรื่องที่สาม น้องฟูกะเนี่ยเป็นคนที่คออ่อนมาก แค่มิรินที่เอาไว้ใช้ทำอาหาร เธอก็สามารถเมาได้แล้ว เรื่องต่อมาปืนที่ฟูกะใช้ก็คือ Heckler and Koch เอ็ม พี เซเว่น ซึ่งมันมีชื่อว่า School Lunch Club Self Defense Weapon Type A แม้ว่ามันจะมีชื่อว่าอุปกรณ์ป้องกันตัวเอง แต่เธอก็ไม่เคยหยิบมันออกมาใช้ได้ทันสักครั้งเดียวเลย ด้านความสัมพันธ์ต่างๆ ฟูกะเป็นคนที่รู้จักกันในฐานะแม่ครัวของเกนา โดยส่วนใหญ่นั้นคนที่มีความสัมพันธ์กับเธอก็มักจะเกี่ยวข้องกับวงการอาหารหรือผู้ที่ต้องใช้บริการโรงอาหารของเกเฮนา ซึ่งก็มีตามนี้ก็คือ เกี่ยวกับน้องจูริ จูริเนี่ยเป็นรุ่นน้องและลูกมือเพียงคนเดียวของฟูกะ เป็นรุ่นน้องที่แสนน่ารักที่เหมือนจะมีความสุขแสนรุ่นพี่ไปซะแล้ว ด้านบุคลิก จูริเป็นเด็กที่ค่อนข้างเชื่อฟังและก็เป็นเด็กดีเลยล่ะ ติดอยู่อย่างเดียวก็คือเธอทำอาหารไม่ได้ เพราะถ้าเธอทำอาหารหากมันออกมาเป็นอาหารมันก็จะกินไม่ได้ แต่ในบางครั้งมันก็วิวัฒนาการตัวเองได้ ราวกับว่ามันโดนรังสีเกตเตอร์มา อธิบายให้เห็นภาพชัดๆก็คือ แม้ว่าจูริจะใช้วัตถุดิบบ้านๆจากซุปเปอร์มาร์เก็ต เธอก็สามารถสร้างซุปหรือแพนเค้กที่มีระยางออกมาได้ ที่สำคัญมันมีชีวิตด้วย จูรินั้นมีไอเดียแปลกๆในการทำอาหาร เช่นเอา shotgun มายิงเพื่อนวดให้เนื้อนุ่มขึ้น ซึ่งถ้าให้คะแนนความเป็นรุ่นน้องนั้น จูรินั้นผ่านฉลุย แต่เรื่องการให้เป็นแม่ครัวนี่อย่าหาทำเลยได้โปรด ส่วนคดีความที่เธอทำล่าสุดก็คือส่งอิโอริไปห้องพยาบาลเพราะน้ำส้มที่ตัวน้องคั้นมากับมือ น้องอิโอริฝากบอกมาว่า อีกแล้วเหรอเอื้อเกี่ยวกับชมรมทีมอาหาร ตรงนี้ถ้าให้พูดตรงๆก็มีความสัมพันธ์แบบผู้เสียหายกับคนร้าย ซึ่งโจทก์ก็คือฟูกะ ส่วนจำเลยก็คือฮารุนะ ส่วนอีกสามคนเนี่ยมันเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด สำหรับฮารุนะแล้วเนื่องจากเธอทำอาหารไม่เป็น ไม่สิ เธอคือความชี้หายของโรงครัวต่างหาก ลองให้เธอได้ทำ รับรองว่าครัวมันจะบึ้มอย่างแน่นอน ล่าสุดก็เพิ่งทำไฟไหม้ห้องครัวมา และเพราะว่าฮารุนะรู้ว่าฟูกะทำอาหารได้ดี เธอจึงมักลักพาตัวฟูกะไปดังเครื่องมือทำอาหาร สิ่งที่ฟูกะดูจะไม่สบอารมณ์มากที่สุดก็คือ พวกเธอดันขโมยรถขนอาหารของฟูกะไปใช้ตามอำเภอใจ แถมยังจับตัวเธอเป็นตัวประกันด้วย ท้ายสุดเหตุการณ์ความวุ่นวายเหล่านั้น มักจะจบลงด้วยการพังยับของรถน้องฟูกะ ลงท้ายตอนนี้น้องฟูกะก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้รถเวสป้าส่วนตัวในการไปซื้อวัตถุดิบที่ตลาด ขอให้ดูเถอะคราวหน้าตูนจะซื้อรถหุ้มเกราะมาขนอาหาร ฟูกะจังที่ได้กล่าวเอาไว้ ในส่วนของคณะกรรมการวินัย อันนี้คือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์เพราะต้องมาช่วยเหลือเป็นประจำ ส่วนคนร้ายก็หน้าตาเดิมๆอะนะ ตัวประกันก็คนเดิมๆอะ ซึ่งมันก็สมกับเป็นโรงเรียนเกเฮน่าดีนั่นแหละ ฮินะมักจะให้คณะกรรมการวินัยรีบดำเนินการหากรู้ว่าฟูกะถูกจับตัวไป เพราะว่าพวกเธอก็ทนกินข้าวปั้นต่อเนื่องหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้เหมือนกัน ในส่วนการตรวจตราฮินะมักจะให้คณะกรรมการวินัยมาตรวจสอบความสะอาดของโรงอาหารอยู่บ่อยครั้ง แต่เพราะพวกเธอนั้นดันไปกินอาหารและเครื่องดื่มจากมือจูริ ท้ายสุดก็เลยต้องเข้าห้องพยาบาลไปตามระเบียบ หนึ่งในคณะกรรมการที่ส่งมาตรวจสอบคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อและทุกคนรู้จักกันดีก็คือชิโรมิ อิโอริ หัวหน้าภาคสนามของคณะกรรมการวินัย และหลังจากนั้นชมรมโภชนาการก็จะโดนตัดงบ เพราะว่าต้องส่งคนไปทำความสะอาดที่โรงอาหารใหม่ทั้งหมด ในส่วนของเซนเซ ในส่วนของเซนเซเนี่ยฟูกะมักจะบ่นเรื่องพฤติกรรมการกินของเซนเซอยู่เสมอ เธอรู้ว่าเซนเซเป็นผู้ที่งานยุ่ง แต่การเลือกกินแต่อาหารพวกสำเร็จรูปและก็มาม่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่ดี ถึงขั้นที่ต้องมาทำอาหารให้ทานถึงที่เลยทีเดียว ซึ่งก็นับว่าเป็นเด็กที่น่ารักเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าในบางครั้งจะเห็นเธอในมีมยันเดเละก็เถอะ เรื่องราวการโชคุเงคิของท่านหัวหน้าชมรมโภชนาการ เรื่องราวนี้จะอยู่ในเนื้อหาอีเวนต์ปีใหม่เลย ซึ่งตัวน้องฟูกะนั้นแต่งตัวสวยๆรอที่จะไปเที่ยวปีใหม่ให้ชื่นอุรา แต่เอ๊ะ ทำไมตัวถึงโดนมัดอยู่ล่ะ ความคิดที่ว่าอยากมีวันคืนแสนสงบสุขสักวันนั้น เหมือนจะไม่มีในสารระบบของคิวทอส แน่นอนว่านี่คือการจับตัวเพื่อเอาเป็นตัวประกันอีกเช่นเคย ครั้งที่เออโอเค ไม่นับก็แล้วกันเนาะ มันเยอะ เอาเป็นว่าเห็นหน้าคนที่ลงมือก็รู้เลยว่าจะลากเธอไปทำอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน แน่นอนว่าคนทำก็รายเดิมนั่นแหละคือฮารุนะ ซึ่งพอฮารุนะเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านซูซูเมะเท่านั้นแหละ ฟูกะก็เข้าใจว่าฮารุนะนั้นต้องการจะทำอะไร ฮารุนะนั้นต้องการช่วยเหลือร้านซูซูเมะให้รอดพ้นจากการถูกปิดกิจการ ซึ่งการที่ฮารุนะกางปีกปกป้องร้านอาหารที่ชอบนั้นก็สมกับเป็นตัวฮารุนะดีแล้วนะ แต่ตูเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ ตูแค่จะไปเที่ยวปีใหม่ ดูเหมือนว่าปีนี้ฟูกะก็จะไม่ได้มีโอกาสได้ทำบุญล้างสวยอีกเช่นเคย และสุดท้ายถึงต่อต้านแค่ไหนน้องฟูกะก็โดนลากมาอยู่ดี และเมื่อฟูกะเองไปถึงในร้านเธอจะตรวจตาจนทั่ว และนั่นทำให้เธอรู้สึกถึงความประทับใจกับร้านแห่งนี้มาก ซึ่งก็สมแล้วล่ะที่ทำให้คนอย่างฮารุนะพอใจได้ แต่สิ่งที่เธออยากจะตำหนิเพียงอย่างเดียวก็คือเรื่องวัตถุดิบ เพราะมันดูคุณภาพต่ำเกินไป โดยที่ทั้งหมดนี้มันมาจากบริษัทเดียวก็คือเฮียวฟู้ด ซึ่งมันก็คือบริษัทกินรวบนิสัยเสียที่พยายามฮุบร้านคนอื่น แถมการซื้อจากเจ้าอื่นก็เหมือนจะทำให้ผิดสัญญาและโดนเล่นงานเสียด้วย เธอได้ลองทำอาหารตามปกติและบอกราคาแก่ชาวเมืองที่เป็นลูกค้าประจำแล้ว แม้ว่ารสชาติจะทำให้ชาวเมืองดูประทับใจ แต่ว่าราคามันกลับแพงเกินไป นั่นเพราะชาวเมืองนั้นติดนิสัยกินของไร้คุณภาพราคาต่ำไปเสียแล้ว ซึ่งปัญหานี้เซนเซอย่างเราได้ให้วิธีการแก้ไขด้วยการขายสองราคา ซึ่งก็มีทั้งแบบราคาย่อมเยากับของที่ดีหน่อยแต่ราคาสูงกว่ากันเล็กน้อย ซึ่งพอเรื่องนี้ไปถึงหูประธานของเนียวฟู้ดเท่านั้นแหละ เจ้านั่นกลั่นแกล้งหนักขึ้นกว่าเดิม จนฝ่ายเราไม่สามารถหาซื้อวัตถุดิบอะไรได้เลย แม้ว่าจะฝากเรื่องอื่นๆให้ฮารุนะจัดการก็จริง แต่ปัญหาที่รุมเร้าก็เหมือนจะทำให้ฟูกะรู้สึกท้อ เธอรู้สึกเหนื่อยกว่าที่เคยเป็น ดังนั้นจึงขอไปรับลมภายนอก สถานที่ที่เธอไปก็คือดาดฟ้าของห้องชมรมโภชนาการ ฟูกะไม่นึกว่าฮารุนะจะมาหาเธอ ฟูกะบอกเพียงแค่ว่าตัวเธออยากจะพักสักหน่อย หลังจากนั้นก็จะไปทำงานที่ค้างต่อให้ ตอนนี้ฟูกะกำลังสับสน เพราะเธอได้ยินมาจากอาคาริว่าหากเนียวฟูดนั้นแพ้ พวกแก๊งหมวกกันน็อกที่เนียวฟูดส่งมาป่วนร้านซูซูเมะนั้นจะตกงาน นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ค้างคาใจเธออยู่เช่น เรื่องร้านต่างๆที่เข้าข้างเจ้าสัว และบางคนที่คิดว่าพวกเธอนั้นสร้างความวุ่นวายโดยไม่มีเหตุจำเป็น ท้ายสุดสิ่งที่เธอทำนั้นมันถูกต้องหรือเปล่า ฟูกะไม่สามารถตัดสินใจได้ นั่นเพราะน้องฟูกะกลัวว่าการตัดสินใจของเธอนั้นมันจะเป็นการทำร้ายผู้อื่นทางอ้อม แต่ฮารุนะกลับบอกว่าเรื่องนั้นเธอก็รู้ดีอยู่แล้ว ว่ามันมีคนกลุ่มที่คิดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้ว ทว่าตัวฮารุนะกลับคิดจะสร้างความเปลี่ยนแปลง ซึ่งหลังจากโชคุเงคินี้จบลงเนียฟูดหากเขาแพ้เขาก็ไม่ได้เสียอะไรไป แต่เจ้าของร้านซูซูเมะนั้นกลับต้องเสียทุกสิ่ง ซึ่งนั่นก็คือความไม่แฟร์ของโลกใบนี้ และสิ่งที่ฮารุนะให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ หลังจากสูญเสียร้านซูซูเมะไปแล้วเหล่าชาวเมืองจะต้องสูญเสียโอกาสในการลิ้มลองอาหารรสเลิศไป ฟูกะนั้นทึ่งในความคิดของฮารุนะ ซึ่งมันก็เหมาะกับคนอย่างเธอดี ฮารุนะยังบอกอีกว่าเธอคิดว่าตอนนี้ฟูกะยังไม่ได้แสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาเลย นั่นก็เพราะโอกาสนั้นมันไม่เอื้ออำนวย นั่นทำให้ตัวฟูกะละทิ้งความลังเล เธอขอสู้อีกฝ่ายจริงๆจังๆด้วยฝีมืออย่างเต็มที่ของเธอ ซึ่งนั่นทำให้เธอรู้ว่าเธอประเมินอีกฝ่ายสูงเกินไปเสียด้วยซ้ำ นั่นก็เพราะอีกฝ่ายไม่ได้รู้ถึงจุดอ่อนของอาหารตัวเองซะด้วยซ้ำไป แถมยังนึกว่าเธอไม่สามารถทำข้าวกล่องจำนวนหนึ่งร้อยชุดได้ทัน และทำข้าวกล่องออกมาแบบลวกๆ ทีนี้พอแพ้แบบไม่น่าเชื่อ เจ้าตัวก็เลยหัวร้อนเรียกลูกกระจอกมาอาละวาดกลางชุมชน เรื่องใช้กำลังแบบนี้บอกตรงๆเลยว่าน้องฟูกะไม่สันทัดอย่างแน่นอน แต่อีกสี่คนนั้นบอกได้เลยว่าของถนัดสุดๆ และไม่ต้องสืบเลยว่าใครจะเป็นฝ่ายตืบใครเพราะในเวลาไม่นาน เราแก๊งหมวกกันน็อกก็โดนน็อกเรียบไปตามระเบียบ ท้ายสุดเรื่องการถูกเลิกจ้างจากเนียวฟู้ดก็มีทางแก้โดยเจ้าของร้านซูซูเมะนั้น บอกว่าเธอจะรับแก๊งหมวกกันน็อกเป็นพนักงานร้าน แต่ท่ามกลางความโล่งใจเหล่านั้น ฮารุนะดันเผลอไปกินอาหารที่ไม่ได้เรื่องกล่องหนึ่งเข้า ไม่ต้องบอกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันเกิดการระเบิดขึ้นอีกตามเคย และแล้ววันที่แสนสงบสุขของน้องฟูกะนั้น ก็เหมือนจะไม่มีจริง สำหรับเรื่องราวของน้องฟูกะนั้นก็ขอจบไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ถ้ามีโอกาสก็จะมาเล่าต่อในเนื้อหาย่อยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีไม่ค่อยมาก โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องของอากิคิโยฟูกะ หัวหน้าชมรมโภชนาการผู้อับโชคเอาไว้แค่นี้แหละครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะแนะนำติชมก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แต่ว่าขอแบบสุภาพนะจ๊ะ และในส่วนของคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใครก็แนะนำว่ากดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ